สวัสดีครับพี่น้องเรามาพบกันในรายการพระพรยามเช้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเช้านี้ผมอยากจะนำพี่น้องมาเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมกิจการบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสองด้วยกันในหัวข้อประกาศข่าวประเสริฐด้วยใจกล้าหาญ
ขณะที่เปโตรกับยอห์นยังกล่าวกับคนทั้งปวงอยู่ ปุโรหิตทั้งหลายกับหัวหน้ารักษาพระวิหารและพวกสะดูสีก็มาหาด้วยความขัดเคืองใจยิ่งที่ท่านทั้งสองสั่งสอนและประกาศกับคนทั้งหลายถึงเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายโดยอ้างการคืนพระชนของพระเยซูพวกเขาจึงจับท่านทั้งสองขังคุกจนถึงวันรุ่งขึ้นเพราะว่าเย็นแล้วแต่คนจำนวนมากที่ฟังคำสอนนั้นก็เชื่อจำนวนผู้ชายจึงเพิ่มขึ้นจนนับได้ประมาณ ห้าพัน คนครั้นรุ่งขึ้นพวกผู้ครอบครองกับพวกผู้ใหญ่และพวกธรรมจารย์มาประชุมกันในกรุงเยรูซาเล็มทั้งอันนาสมหาปุโรหิตและคายาฟาสรวมทั้งยอห์นและอเล็กซานเดอร์กับคนอื่นๆที่เป็นญาติของมหาปุโรหิตด้วยเมื่อพวกเขาให้เปโตรและยอห์นยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาแล้วจึงถามว่าเจ้าทั้งสองทำการนี้โดยฤทธิเดชหรือโดยนามของใครขณะนั้นเปโตรเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์กล่าวกับพวกเขาว่านี่แน่ท่านผู้ครอบครองพลเมืองและพวกผู้ใหญ่ทั้งหลายถ้าท่านทั้งหลายจะไต่สวนเราทั้งสองในวันนี้ถึงการดีที่ได้ทำกับคนป่วยนี้และถามว่าเขาหายเป็นปกติได้อย่างไรแล้วก็ให้ท่านทั้งหลายกับบรรดาชนอิสราเอลทราบเถิดว่าโดยพระนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตที่พวกท่านตรึงไว้ที่กางเขนผู้ซึ่งพระเจ้าทรงให้เป็นขึ้นจากตายโดยพระองค์นั้นแหละชายคนนี้ที่ยืนอยู่ต่อหน้าพวกท่านจึงได้หายเป็นปกติพระองค์ทรงเป็นศิลาที่พวกท่านผู้เป็นช่างก่อสร้างละทิ้งซึ่งกลับกลายเป็นศิลามุมเอกแล้วในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยเพราะว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้นั้นไม่โปรดให้มีท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า
จากพระธรรมตอนนี้ที่เราได้อ่านไปแล้วนะครับพี่น้องเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากบทที่สามนะครับซึ่งในบทที่สามนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ผู้คนกำลังอัศจรรย์ใจเกี่ยวกับคนขอทานที่หายจากการเป็นง่อยนะครับและพวกเขาคิดว่าเปโตรกับยอห์นเนี่ยเป็นคนที่รักษาคนนี้ให้หายได้นะครับเปโตรจึงได้อธิบายว่าการที่คนง่อยคนนี้หายได้ก็เป็นเพราะว่าพระนามของพระเยซูคริสต์เท่านั้นนะครับเขาเองไม่ได้เป็นคนที่กระทำให้คนง่อยคนนี้หายได้นะครับและเปโตรได้บอกให้พวกเขานั้นหันจากความผิดบาปของตนเองและหันกลับมาหาพระเจ้านะครับ ในและในบทที่สี่นะครับข้อที่หนึ่งถึงสามบอกว่าในขณะที่เปโตรกับยอห์นนะครับกำลังประกาศเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์อยู่นั้นพวกปุโรหิตกับหัวหน้ารักษาพระวิหารและพวกซาดูสีก็มาหาเปโตรกับยอห์นด้วยความขัดเคืองใจอย่างมากนะครับเพราะว่าเปโตรกับยอห์นเนี่ยได้ประกาศเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์ ซึ่งพวกซาดูสีเนี่ยเป็นผู้นำทางศาสนาที่ไม่เชื่อเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายและคนทั้งสามกลุ่มนี้ก็มีอิทธิพลทางการทั้งทางการเมืองและทางศาสนานะครับแล้วคนทั้งสามกลุ่มนี้นี่แหละที่เป็นคนที่พยายามจับพระเยซูมาตรึงที่ไม้กางเขน นะครับดังนั้นการประกาศของเปโตรกับยอห์นจึงเป็นคำสอนที่ผิดสำหรับพวกเขานะครับเขาจึงใช้อำนาจนี้ในการจับเปโตรและยอห์นขังคุกจนถึงเวลาเช้าของอีกวันหนึ่งเพื่อที่จะไต่สวนท่านทั้งสองต่อหน้าสภายิวนะครับและที่เขาต้องจับเปโตรกับยอห์นติดคุกจนถึงเวลาเช้าก็เป็นเพราะว่า เปโตรกับยอห์นเนี่ยถูกจับในเวลาตอนเย็นนะครับซึ่งน่าจะเป็นเวลาที่ผู้นำทางศาสนาส่วนใหญ่นะครับเลิกงานแล้วแล้วก็กลับบ้านแล้วนะครับจึงต้องเปิดประชุมสภาเพื่อไต่สวนเปโตรกับยอห์นในเวลาเช้าของอีกวันหนึ่งและในข้อที่ห้าได้เขียนไว้ว่าเมื่อถึงตอนเช้าเขาก็ได้เรียกผู้นำทางศาสนาท่านอื่นๆมาและเปิดประชุมสภายิว และให้เปโตรกับยอห์นยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขา แล้วเขาถามเปโตรกับยอห์นว่าคนขอทานที่หายจากการเป็นง่อยนั้นหายด้วยฤทธิ์อำนาจของใคร ในขณะนั้นเปโตรได้เต็มเปี่ยมไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าท่านจึงได้ประกาศและเป็นพยานด้วยความกล้าหาญต่อหน้าผู้นำทางศาสนายิวนะครับ เปโตรได้ตอบเขาว่าการที่คนง่อยคนนี้หายกลับมาเป็นปกติได้นั้นก็เพราะโดยพระนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตพวกที่พวกท่านได้ตรึงไว้ที่กางเขนซึ่งผู้ซึ่งพระเจ้าทรงให้เป็นขึ้นจากความตายโดยพระองค์นั่นแหละชายคนนี้ที่ยืนอยู่ต่อหน้าพวกท่านจึงได้หายเป็นปกติ นะครับและเปโตรได้ประกาศด้วยใจกล้าหาญต่อพวกเขาอีกว่าในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยเพราะว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้นั้นไม่ทรงโปรดให้มีท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า พี่น้องครับสิ่งที่เปโตรกำลังประกาศก็คือพระเยซูคริสต์องค์นี้แหละคือพระเมสสิยาที่พวกเขารอคอยพระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและนามของพระเยซูคริสต์นี่แหละเป็นนามเดียวที่จะช่วยให้มนุษย์ทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์นั้น ให้มีชีวิตนิรันดร์ เอเมนไหมครับพี่น้องเอเมนนะครับและสิ่งที่เปโตรกำลังประกาศด้วยใจกล้าหาญอยู่นั้นเขาอาจจะถูกฆ่า เหมือนพระเยซูคริสต์ก็เป็นได้เพราะคนพวกนี้ได้ทำกับพระเยซูไปแล้วเหมือนกัน นะครับพี่น้องครับแต่สิ่งที่เราเห็นจากการที่เปโตรกับยอห์นถูกจับขังคุกนั้น เปโตรกับยอห์นไม่ได้มีความหวาดกลัวต่อเหตุการณ์นี้เลยแม้แต่น้อยเดียว นะครับ เขายอมถูกจับขังคุกด้วยความเต็มใจเพราะเห็นแก่พระนามของพระเยซูคริสต์ เขายอมถูกข่มเหงเพราะเห็นแก่พระนามของพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับสิ่งที่เขายอมเป็นเหตุทำให้มีคนที่ได้ฟังเรื่องราวของพระเยซูคริสต์นั้นเข้ามา เชื่อในพระเยซูคริสต์ เพิ่มอีกเป็นจำนวนมากในวันนี้พี่น้องได้ยอมถูกข่มเหง เพราะพระนามของพระเยซูคริสต์ แล้วบ้างหรือยัง พี่น้องครับเราต้องขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้าทรงเมตตาให้เราทั้งหลายได้เกิดมาอยู่ในประเทศไทย เพราะว่าในประเทศไทยของเราเนี่ย ไม่ได้มีการกดขี่ข่มเหงทางความในความเชื่อจากทางภาครัฐเหมือนอย่างในประเทศอิสราเอลในเวลานั้นนะครับพี่น้อง เราสามารถประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าได้อย่างมีอิสระเสรีภาพ ภายใต้รัฐรัฐธรรมนูญไทย พี่น้องครับแต่เราอาจจะถูกข่มเหงจากครอบครัว จากญาติพี่น้อง จากเพื่อน จากเพื่อนบ้าน จากคนในที่ทำงานหรือ อาจจะเป็นจากคนในโรงเรียน ด้วยคำพูดที่เยาะเย้ยต่างๆนานาหรืออาจจะโดนขู่จากคุณพ่อคุณแม่ว่าถ้าเกิดว่าเราเชื่อพระเยซูคริสต์ เราจะถูกตัดออกจากการเป็นลูกของท่าน ก็ได้ จริงๆแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมากมาย สำหรับ เด็กๆวัยรุ่นที่เข้ามาเชื่อในพระเยซูคริสต์ เป็นคนแรกในครอบครัว หลายคนต้องถูกกดขี่ข่มเหง หลายคนถูกพ่อแม่สั่งห้ามไม่ให้มาคริสตจักร พี่น้องครับถ้าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นจริงกับเรา เราจะยังมีความกล้าในการยืนหยัดยึดมั่น เชื่อในพระเยซูคริสต์และกล้าที่จะประกาศการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์อยู่หรือไม่ ในเช้าวันนี้นะครับพี่น้องผมขอหนุนใจพี่น้องนะครับจงเชื่อมั่นว่าในสิ่งที่พี่น้องยืนหยัดในความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นั้นและ ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าด้วยใจกล้าหาญ ถึงแม้ว่าท่านจะถูกข่มเหงต่างๆนานานะครับจากคนรอบข้างก็ตาม ชีวิตอาจเหมือนจะดูแย่ก็ตาม พี่น้องจงเชื่อเถิดว่าทุกสิ่งที่พี่น้องยืนหยัดด้วยใจกล้าหาญเพราะพระนามของพระองค์นั้น พระเจ้าจะประทานสิ่งดี เกิดขึ้นในชีวิตของ ท่านอย่างแน่นอน นะครับ เหมือนอย่างที่เปโตรกับยอห์นนะครับได้ยอมนะครับ เราจะเห็นได้ว่าพระเจ้าทรงอวยพรให้มีคนเข้ามาเชื่อในพระองค์ อย่างมากมาย ในชีวิตของเราก็เช่นกันถ้าเรายอมกับพระเจ้า ยอมยืนหยัดมั่นคงในพระเจ้า สิ่งที่ดูอาจจะเลวร้าย ในชีวิตของเรา พระเจ้าจะประทานพระพรกลับมาอย่างมากมาย พระเจ้าจะใช้ชีวิตของพี่น้องในการที่จะเกิดผลและนำคนมากมายมาเชื่อในพระเจ้า พี่น้องเชื่ออย่างนั้นหรือไม่ สำหรับผม เชื่อว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าพระคัมภีร์พระเจ้าทรงสัญญาไว้ว่าพระเจ้าจะอวยพรให้ คนที่รักองค์นั้นเกิดผลอันดีในทุกสิ่ง นะครับพี่น้องเอเมนไหมครับเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับในวันนี้ให้เราอธิษฐานด้วยกัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่ชีวิตของ เปโตรกับยอห์นเองที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเราในการยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อ ในความกล้าหาญในการที่จะประกาศพระนามของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนเอง ที่จะมีความกล้าหาญในการที่จะยืนหยัดในความเชื่อและกล้าที่จะประกาศพระนามของพระเจ้าอย่าง ดีในทุกๆวัน ข้าแต่พระเจ้าถึงแม้ว่าชีวิตของพี่น้องเองจะถูกข่มเหง ในสถานการณ์ต่างๆรอบกายของเขาข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองเขาและขอพระเจ้าอวยพรชีวิตของพี่น้องเองที่จะเกิดผลมากเกิดผลร้อยพันหมื่นเท่าทวีคูณ ให้สมกับสิ่งที่พี่น้องได้ยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อและในการประกาศพระนามของพระองค์ด้วยใจกล้า อธิษฐานฝากมอบพี่น้องของเราทุกคนไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน